สวัสดีค่ะ ภรณ์ ภรณ์พาเพลินค่ะ วันนี้เรามีภารกิจตามล่าหามันผักกาดกันนะคะ เนื่องจากแม่ค้าที่เราสั่งประจำมีแต่มันหัวเล็กไม่มีมันหัวใหญ่ เอามาปอกก็ไม่ได้เนื้อนะคะ เราก็เลยต้องหาเองระหว่างทางที่ไปเราไปเส้นในนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปถนนใหญ่นะคะ ก็จะเจอทุ่งนา เจอนก เจอชาวบ้านกำลังทำงานอะไรแบบนี้นะคะ แล้วที่พีคก็คือเจอฝนตกค่ะทุกคน ฝนตกระหว่างทางนะคะ แต่ก็ตกไม่ได้เยอะนะ ตกแค่ปรอยๆ ก็ยังไปได้เรื่อยๆค่ะ เราก็เลยไม่ได้หยุดพักรถนะคะ วันนี้เราใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ไม่ได้ใช้รถยนต์ค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้ใกล้เทศกาลศาสตร์จีนแล้วนะคะ รถที่ตลาดก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยใช้มอเตอร์ไซค์จะได้สะดวกจะได้คล่องตัวนะคะ ระหว่างทางเราก็เจอรถม้าด้วยนะคะ รถขนม้าไปไหนไม่รู้ สวยมาก ตัวสีเทาๆ ขับไปเพลินๆค่ะ ชมนกชมไม้ แล้วก็ถึงตลาดดอนเจดีย์แล้วนะคะ ก่อนถึงตลาดดอนเจดีย์เราก็จะเห็นพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ ก็คืออนุสรณ์ดอนเจดีย์นั่นเอง ถึงตลาดแล้วคนเยอะมาก รถเยอะมากนะคะ ทุกคนก็ขับเร็วไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆไปนะ ก่อนมาที่ตลาดเราก็โทรสั่งแม่ค้าไว้แล้วนะคะ โทรสั่งไว้2ถุงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหัวเล็กหรือหัวใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ร้านที่ภรสั่งเป็นร้านประจำนะคะ ถ้าเราไม่ได้จากตลาดอ่างทองมา เราก็จะมาที่ตลาดดอนเจดีย์นะคะ ตลาดเมืองทอง แล้วก็ได้ร้านนี้ไปเลยค่ะ ราคาพอๆกันเลยนะคะ ได้มันผักกาดแล้วทีนี้ก็เหลืออีกภารกิจหนึ่งนั้นก็คือหาข้าวกินนะคะ ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้บ่ายโมงแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะ วนไปวนมาสรุปก็มาจบที่ร้านนี้นะคะ โจ๊กลุงจุกดอนเจดีย์จ้า ร้านนี้สะอาดมากๆนะคะ เท่าที่ยืนดูคือโคตรสะอาดอะแล้วส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสพูดดีมากนะคะ ทุกคนยิ้มตลอดอะไม่เห็นพ่อค้าแม่ค้าหน้าบึ้งเลยนะคะ วันนี้เราสั่งข้าวมันไก่ทอดนะคะ ข้าวยำไก่แซ่บแล้วเราก็สั่งเป็นข้าวหมูแดงมาด้วยนะคะ2คน3ห่อไปเลยนะคะ เนื่องจากหิวมากๆ แล้วขากลับเราก็แวะซื้อ ขนมมันทิพย์แล้วก็กล้วยโขกนะคะ เป็นร้านของเพื่อนสาวเราเองนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศไว้ให้ดูนะคะ เนื่องจากเพื่อนเราขายอยู่ริมถนนเนาะแล้วก็คนเยอะมากรถจอดต่อแถวยาวเลย ได้ของคาวของหวานครบแล้วก็บึ่งกลับบ้านไปเลยค่ะ ระหว่างทางฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ตกนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะเราก็เลยขับไปเรื่อยๆจนถึงบ้านค่ะ พอถึงบ้านแล้วก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน อันนี้เป็นข้าวยำไก่แซ่บที่สั่งมานะคะ น่ากินมาก ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ